สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวล้อแท้ Fuel นะคะ เป็นลายที่แบบสวยมาก VIP มาก ลายหนึ่งขายดีตลอดกาลนะคะ ไม่เคยเลิก drop ลงไปเลย อีกลายหนึ่งนะคะ มาใหม่ล่าสุด เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีลายไหนบ้าง ตัวนี้นะคะชื่อลาย Fuel Flame นะคะ ตัวนี้ลาย Flame เนี่ยเป็นลายขายดีมากๆนะคะ ไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหน Flame เนี่ยก็ยังไม่เคยแบบ drop ลงเลยนะคะ ตัวนี้มีให้เลือกหลากหลายสีนะคะ ถ้าเกิดพี่ท่านไหนจะดูสีอื่นๆ ก็สามารถสอบถามทางแอดมินเข้ามาได้ ตัวนี้เดี๋ยวจะแจ้งสเปคคร่าวๆก่อนนะคะ ตัวนี้จะมี หลายสเปคเลย ขอบ 20 จะมี offset บวก1 offset บวก 20 offset ลบ 18 นะคะ ล้อแท้ตัวนี้น่าสนใจมากๆ ถ้าใครชอบความหรูหราแบบนี้นะคะ ก็จัดลาย Fuel Flame ได้เลย ตัวนี้นะคะชื่อลายว่า Fuel Rebar นะคะ เป็นลายใหม่ล่าสุดจาก Fuel เลยนะคะเพิ่งมาหมาดๆตัวนี้ก็จะเป็นสี Black Out เหมือนกันนะคะ เป็นสีดำๆนะคะ ถ้าเกิดใครชอบนะคะ ลายนี้เป็นลายมาใหม่เนี่ยดีไซน์การออกแบบของลายเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบว่าไม่ซ้ำใครไม่เหมือนใครเลยนะคะ ตัวนี้นี่นะดีไซน์สวยมากๆ ตัวนี้ก็จะมีหลายสเปคเช่นเดียวกัน เริ่มต้นเป็น offset บวก1แล้วก็ offset บวก20 ก็คือตัวที่รีวิวอยู่ในรูปตอนนี้นะคะ มี offset ลบ18 ด้วย ถ้าเกิดใครชอบลายนี้นะคะ ก็ลองสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ แต่ละตัวเนี่ย ดีไซน์แตกต่างกันออกไป แต่ยังทรงความแบบความหรู ความหรา ความสวยงามไว้อยู่ สุดท้ายนี้สำหรับใครที่ยังลังเลนะคะว่า Fuel เนี่ยดีไหมนะคะ บอกเลยว่าเป็นล้อแท้ตัวหนึ่งที่แบบว่าคนใช้เยอะนะคะ นิยมเยอะมากเลยนะคะ ถ้าเกิดใครเลือกไม่ได้ว่าจะเอาลายไหน ลองดูก่อนค่ะ รีวิวใส่กับรถนะคะเผื่อตัดสินใจได้นะคะ เดี๋ยววันนี้ขอจบการรีวิวล้อทั้งสองไว้เพียงแต่เท่านี้ก่อนนะคะ เฟรม ซ้ายมือและ rebar ขวามือนะคะ ใครชอบแบบไหนก็จัดแบบนั้นได้เลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ เพราะว่าคราวหน้ามีคลิปใหม่ๆ จะได้มาอัปเดตกันติดตามกันสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ